โบยเลิศสะแมนแตนเลย หิมะบาททีนี่มากินตำบักฮุงซื่อๆกับยายชมพู นี่อันนี้แบบเด็ดมากเลย อันนี้เป็นเบคอน เบคอนชุบแป้งทอดใส่งา กับอันปลาแซลมอน ปลาแซลมอนชุบแป้งทอดกรอบใส่งาคือกัน หิมะบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมีผักผักสะเดาเดาได้คือเกาผักขับสีกันบักพริกยักษ์แล้วก็มีน้ำแก้วใหญ่มีกองเขาใหญ่คือเก่าโบยเลิศสามแมนแตนหิมะบาททีนี่พี่น้องพี่น้องเจ๊พี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ยังสะพูกองเขาใหญ่คือเก่าเบอร์เลยสามแมนแตนเลย Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. Papaya salad again and sticky rice again and fry fry bacon, fry crunchy bacon and salmon. Come on, come on. มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาเบิง ออกมาโซย มาจวดจวดกับยายชมพูแสงจันทร์เบาเลือดสแมนแตนเลยเชียบเจ้าเลยจับพี่น้องสุขูสู่คน Today is very windy. มือนี้ อัน ลมคักลมแบบโบ้ยเลือดสแมนแตนเลยลมแห้งคักหนาวพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดให้แบบว่าเข่าที่เข้าทางก่อนเอาทางไหนดีมันจังสิแบบสะใจทางนี้เนาะ นี่ หมอมันจังสิแบบว่าตำบักฮุงคุยตำบักฮุงมาทีนี้โบ้ย เลือดสแมนแตนเลยหิมะบัดทีนี้พี่น้องสุขูสู่คนอย่าเพิ่มดราม่าหิมะกินน้ำกันพุ่นนะมันเป็นตาแสบคักพุ่นนะ มันเลือดสิกินให้เบิ่ง อืม อืม เบคอน ชุบแป้งทอดใส่งาโอ้มันเลิศ กล้องเขาไงคือเก่า คุยตั้งหูมัน ป้ากันเลยกินข้าวเที่ยงยังกันที่มากินน้ำกันพี่น้องทุกคนทุกคน What are you having for lunch today? Come and join me. Come and join me. It's awesome ไหมคุยเลยเห็นปะ แพ้วกับซีกัน อันนี้เป็นเซมอน เซมอนปลาแซลมอน อืม แซ่บ ทอดกรอบ อืม มันพร้อมท้องหลักทรายมัน ท้องหลักทรายมันมา เลยไปทอดกินแล้ว ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาวตาเด็กในพานท้องไหมอืมเนี่ย หยอดซะเลยว่าต้องหลาย ใส่หลายมันสิเข้มใส่พอดีพองาม ผงชูรสขาดว่าได้ใส่หน่อยๆอย่าใส่หลายมันถึงหัวล้านอืม อืม ปอกไข่ใส่หน่วยหนึ่ง มาครั้งกำลังตีแล้ว ปอกไข่ใส่หน่วยหนึ่ง เทงาลงแล้วแต่ตามใจ ใส่งาใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ มัดบัดเนี่ย ขยำขยำ ให้เครื่องมันเข้ากัน ใส่ตู้เย็นมาจากชั่วโมงหนึ่ง เครื่องมันเข้ากัน เลยมันกรอบคือ เค เอฟ ซี เลย ให้เป็น เค เอฟ ซี ปลาแซลมอนก็ได้หรืออืม อย่างเพื่อน เบคอนก็ได้เป็น เค เอฟ ซี แซ่บกว่า เค เอฟ ซี ไก่ มีออกมา ออกมาจากตู้เย็นชั่วโมงหนึ่งหรอก เทแป้งทอดกรอบที่เป็นผงแป้งนะ ผงแป้งผงฟูไหม เทใส่ ขยำขยำขยำให้มันเข้ากัน บันนี้เทศ ที่เป็นกาก หิมะ ที่เป็นแป้งทอดกรอบไหมจะเป็นกากหิมะเป็นเอิญมั้ย มาขยำขยำใส่กัน เปิดน้ำมันหอนๆ น้ำมันหอนแล้วเอาลงทีละอัน ทยอยทยอยลงอย่าเทจวกลงเลยนะเอาลงทยอยทยอยทีละอันกับเทจวกนั้นติดกัน กรอบแซ่บ อืมแซ่บ ไม่ต้องไปซื้อเขากินซื้อมาเฮ็ดเองมันแซ่บ คันเฮ็ดสูตรยันพูดแซ่บกรอบ มันเพราะมันลอยตัว มันลอยตัวมันแบบว่าเริ่มแข็งแน่จากหน่อย ค่อยๆคน เราอย่าไปคนตอนที่มันอ่อนด้วยค่ะคนตอนที่มันอ่อนมันเละ เอาแนวขีบ คน ออกมาในรูปแบบนี้ แซ่บ กับตำหุงกับข้าวอืม ข้าวกัน มันจะเฮ็ดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ แซ่บ อืม เลิศ ก็ใส่มันกันนี่หนังมันผัดเนาะ ฝนมาตก อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนที่มาตก อาทิตย์ที่แล้วฝนตกมันมือซื้อมือนะ อืมใช่อืม บักพริกกรอบ อืม แซ่บ ลองหลักไส้มัน ตำหุ่งนี่เผ็ดคัก เผ็ดอีหลี อืม แซ่บอืม มันกรอบอืม ใช้งามันหอม แซ่บ มาเลยคำเดียวแซ่บอืม อืม กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดมัก กดติดตาม อย่าลืมเด้อ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามช่อง ยายชมพูกินแหลก แดกแต่ของใหญ่ๆนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เหรอ ยายชมพูกินแหลก แดกแต่ของใหญ่ๆ อืมแซ่บ ในช่อง YouTube ในช่อง Facebook ยายชมพูพากินพาเที่ยว ฝากกดติดตามน้ำเด้อ ชมพูพากินพาเที่ยวอ่ะอืม มีแต่คลิปเด็ดๆอืม แล้วกัน ชมพูแสงจันทร์เพจ ชมพูแสงจันทร์เพจอ่ะ ใน Facebook อ่ะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกัน อืม อืมเริ่มไม่ตันนะ อืม อืม มีช่อง ใน YouTube ใน Facebook คนไหนหูตัวว่าปลอมเฟซนะ ปลอมเฟซ เอารูปภาพได้ฉันพูดไปลง เอาคลิปได้พูดไปลง ลบออกเลย อืม ผิดกฎหมาย อืมละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น ลบออก กันว่าลบออกนะ เขาแจ้งมาทั้ง YouTube แจ้งมาทั้ง Facebook เพิ่นจะจัดการให้ก่อน นี่ขอให้เวลา ขอให้เวลาเนี่ยนี่ ขอยยังไม่ทันได้ไปแจ้งทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เลย อืมให้ไปลบคลิปออกหรือไปปิดช่องเรา ถึงขอแจ้งนะช่องจะโดนปิดเลยจะบอกให้ เพราะว่า ขอยบ่ทันได้แจ้งเพราะว่าขอยเหลือตนเพิ่น เพิ่นมีคลิปคนอื่นนำอืม บอกมันไม่ใช่คลิปข่อยเด้คลิปข่อยก็หลายเพิ่นเอาไปลงน่ะ ในอัน YouTube ใน Facebook น่ะอืมเอาฮอดหน้าข่อยไป เขียนชื่อข่อยพร้อมเป็นชมพูแสงจันทร์พุ่นแล้วอืม แต่ว่า มันบ่มีแต่ของข่อยเด้เอาของคนอื่นไปลงเอาของคลิปคนจีน เอาคลิปคนจีนเอาคลิปคนอัน พม่าเอาคลิปคนลาวไปลง บัดนี้ข่อยบ่แจ้งข่อยบ่ทันได้แจ้งทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ให้เพิ่นเป็นลบ ปิดช่องมันเถอะปิดช่องคนนั้น เพราะข่อยเรียกต้นเพิ่นอืม ข่อยก็เลยบอกว่า ให้เพิ่นลบตะคลิปข่อยออกซะ ช่องเพิ่นยังสิบ่โดนระงับอืม มา เด้อ คันเบิ่งคลิปข่อยอืม ไปลบซะเด้อลูกหลานเด้อ เอาหน้าอีแม่ไปใส่ซ่องเจ้าของแล้วก็เขียนชื่อพร้อมชมพูแสงจันทร์ไว้หั่น เอาหน้ายายชมพู่ไปใส่ เอาชื่อยายชมพู่ไปใส่แอบอ้าง บ่ดีผิดกฎหมาย ละเมิดสิทธิ์เพิ่นบ่ดีบ่ดี อืม อืม จับ เพราะสมัยก่อน มันคนเอาคลิปไปทั้งผู้ไปลง เปิดช่องของเจ้าของ นี่ผู้ก็แจ้งทาง YouTube ทาง Facebook เพิ่นปิดเพิ่นลบมาเลยเด้ อันนี้อันใหม่เลยเนี่ย แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ฮู้กติกาของ Facebook ของ YouTube ห้ามเอาของคนอื่นไปลงมันผิดกฎหมายมันละเมิดสิทธิ์เพิ่น คันเขาแจ้งเขาก็ปิดช่องไปเลยเสียเวลา อย่าจะไปเฮ็ด คันเฮ็ดนะเฮ็ดของเจ้าของไปเลย สิดังสิบ่ดังสิบ่มีคนเบิ่งมีคนเบิ่งก็แล้วแต่อืม เห็นบ่อืม แล้วแต่คนมักคนชอบเห็นบ่ ชอบ มันกินทั้งจม อันนั้น ปลาแซลมอน ทอดอบกรอบกับเบคอนทอดกรอบ มันแซ่บ แซ่บครับว่ะ อือแซ่บมันกรอบ มันเลิศ นะ แซ่บกว่า เค เอฟ ซี ไก่มันคือคือ เค เอฟ ซี ไก่เลยอืม แซ่บ แล้วจะเป็น เค เอฟ ซี ปลาแซลมอน กับ เบคอน โอ้แซ่บไปเฮ็ดเด้อไปเฮ็ดเด้ออืม ทอดกรอบอ่ะชุบแป้งทอดใช้งาพร้อม อืม หาใจน้ำกับท่าน อืม อืม แฟนเขาบอก กินไปดูกล้องไป ไม่เป็นธรรมชาติเลยเอาแบบว่าอีกเบิ่งกล้องกับบ่ได้ คือเบิ่งนี่เบิ่งพวกเจ้าเลยนะ ถึงกินมาเบิ่งพวกเจ้าก็ว่ากินไม่ดูกล้องเลยกินหลบหน้าหลบตา ไม่หลายคอมเมนต์อืม ผู้ลางคนด่ามาหอดซื้อคลิป คนละงึ ถ้าไปด่ามาซื้อคลิป ซื้อคลิปเพิ่นตั้งซื้อคลิปแบบตลก แบบตลก แบบดึงดูดนะ เพราะว่า Facebook กับ YouTube เพิ่นสิส่งข้อความมาตลอดหรอก สร้างคลิปตั้งชื่อคลิป ให้แบบดึงดูด แบบว่า เพิ่นเขียนมาว่าให้เจ้าสร้างชื่อคลิปอ่ะเขียนชื่อคลิปแบบ ให้มันดึงดูด แบบว่า สร้างคอนเทนต์ให้ดึงดูด ว่าสิบอกว่าจังไดดี แล้วจะไปด่ามาชื่อคลิป เป็นบ้า ด่ามาฮอดชื่อคลิปคนละนึง แค่เห็นจะคอยหัวเราะ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แบบเพิ่นเขียนมา เขียนชื่อคลิปยังไงก็ได้ขอให้มันดึงดูดอืมอืม บักสันอืม นี่เขาก็เขียนชื่อคลิป สร้างคอนเทนต์ มันดึงดูดมันน่าสนใจอืม บางคนที่เป็นอคติ ไอ้จังไดก็อคติดอก คนอคตินะ คนที่บอกเคยมีความสุขกับเขานะ มันจะเขียนชื่อคลิปแบบสุภาพ เรียบร้อย แต่อคติคือกัน อคติเรื่องอื่น บ่มีแต่แนวอคติดอก พวกนี้พวกชีวิตบ่มีความสุขนะ เลือดจะไม่แต่แล้ว มันอยู่ดีกินแซ่บผู้ใหญ่สมพูนมันแซ่บ มันเลิศ ข้าวปั้นที่สามดอกกินได้กินดีกินได้ใส่เงา